สวัสดีค่ะทุกท่าน พราวพรรณ Prediction Channel จะมาทำนายดวงชะตาของท่านที่เกิดลัคนาพฤษภนะคะ การทำนายจะมีผลในเดือนมกราคมถึงมีนาคมค่ะ ก่อนอื่นเลยดิฉันต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังแล้วก็ให้กำลังใจนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ ฝากทุกท่านกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ จะเป็นพระคุณอย่างสูงค่ะ หากท่านใดไม่ทราบลัคนาเกิดทราบเพียงราศีเกิด คือท่านเกิดระหว่าง สิบห้า พฤษภาคมถึง สิบสี่ มิถุนายนก็สามารถดูได้นะคะ เพียงแต่ว่าจะมีผลประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ดิฉันได้ทำการอธิษฐานและเลือกไพ่ออกมาค่ะ ไพ่ใบแรกคุณได้ Page of Pentacles นะคะ เป็นมหาดเล็กถือเหรียญค่ะ เราจะเห็นได้ว่าคนลัคนาพฤษภนะคะ ชีวิตในช่วงปีที่ผ่านมานะคะ ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ หลายครั้งนะคะ ด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจของคนลัคนาพฤษภนะคะทำให้ในช่วงเดือนมกราคมนะคะ ถึงมีนาคม ชีวิตของคุณมีชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ กว่าปีที่ผ่านมานะคะ นั่นหมายความว่า สิ่งที่คุณทำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการงานหรือธุรกิจที่คุณทำอยู่ มันมีโอกาสที่จะขยายตัวนะคะ หรือมีการเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งที่ดีนะคะ คุณนำประสบการณ์ที่ผ่านมา หรือความตั้งใจนะคะ ที่คุณมุ่งมั่นทำให้เกิดประโยชน์นะคะ หรือมีรายได้นะคะ หรือมีผลประโยชน์นะคะ เกิดขึ้นนะคะ มีโอกาสนะคะที่จะได้รับนะคะ การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือมีโอกาสใหม่ๆเข้ามา เราจะเห็นได้ว่าไพ่มหาดเล็กถือเหรียญเปรียบเหมือนว่า เด็กนะคะ หรือคนที่มีประสบการณ์ใหม่ๆเกิดขึ้นได้ลองทำสิ่งใหม่ๆนะคะ มีโอกาสเข้ามาในชีวิตของเรา และความตั้งใจความมุ่งมั่น แล้วก็พลังของความเป็นนักสู้ทำให้คุณสามารถนะทำงานหรือได้รับโอกาสนั้นนะคะนำมาแล้วก็ทำให้ประสบความสำเร็จนะคะ การงานมีโอกาสดีๆ หรือมีทางเลือกเข้ามานะคะ อาจจะเป็นไปได้มีการเริ่มต้นงานใหม่หรือธุรกิจใหม่นะคะ หรือเจ้านายมอบหมายให้เรานะคะ ไปรับตำแหน่งนะคะ อีกที่หนึ่งนะคะ หรือตัวคุณเองจะต้องปรับตัวเข้ากับสังคมใหม่ๆนะคะ มีหลายๆท่านมีสองอาชีพนะคะ คนลัคนาพฤษภส่วนใหญ่นะคะ จะไม่ได้ทำงานอาชีพเดียว อาจจะเรียนรู้บางสิ่งบางอย่างเติมนะคะ แล้วก็ทำสองอาชีพนะคะ ด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจก็ทำให้ประสบความสำเร็จ มีโอกาสที่มีรายได้เข้ามา เพราะเราจะเห็นได้ว่าไพ่ใบแรกนะคะ มหาดเล็กถือเหรียญ ไพ่ใบที่สอง Ten of Pentacles ไพ่สิบเหรียญ ก็พูดถึงรายได้นะ ในไพ่ใบแรกก็พูดเหมือนกันเริ่มต้นประสบการณ์ใหม่ๆ หรือมีรายได้ที่เพิ่งเริ่มต้นนะคะ ความรักก็เช่นกัน ก็อาจจะเป็นความรักที่อาจจะให้กำลังใจกันนะคะ ถ้าในกรณีคุณโสดก็พบรักนะคะ เป็นการเริ่มต้นรู้จักใครนะคะ แต่ถ้าคุณแต่งงานแล้วมีคนรักอยู่แล้วนะคะ หรือมีสามีภรรยาอยู่แล้ว ก็มีความเข้าใจกันนะ มีโอกาสที่วางอนาคตร่วมกัน ไพ่ใบที่สองอย่างที่บอกไพ่สิบเหรียญนี่ก็คือมีโอกาสนะคะที่ได้รับเงินก้อนใหญ่เข้ามานะคะ มีโอกาสซื้อบ้านซื้อรถนะคะ ซื้อสินทรัพย์ใหญ่ๆนะคะ อาจจะเป็นไปได้มีการเสี่ยงโชคหรือมีรายได้ที่เข้ามา ในช่วงเดือนมกราคมถึงมีนาคมเนี่ยเราจะเห็นได้ว่า มันเป็นช่วงระยะเวลาสามเดือน คนลัคนาพฤษภเนี่ยเป็นคนที่วางแผนนะคะในการใช้ชีวิตอยู่แล้ว ต่อให้คุณนะคะพบเจอคนที่จะเอาเปรียบคุณเข้ามาหาผลประโยชน์ใส่ร้ายอิจฉานะคะซึ่งคุณพบเจอมาตลอดชีวิตของคุณนะคะคุณก็ไม่ยอมแพ้นะคะ ในปีที่ผ่านมามีการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในชีวิตของคนลัคนาพฤษภนะคะ คุณเป็นคนที่รักอะไรแล้วก็รักมั่นคงนะคะ ชอบอะไรก็ชอบอย่างนั้น แต่เวลาที่มีใครนะคะทำให้คุณโกรธนะคะ หรือเสียใจคุณก็จะ จำนะคะ แล้วก็เก็บไว้ในใจนะคะ เป็นคนที่โกรธง่ายหายากนะคะ มีความพยายามตั้งใจทำอะไรแล้วก็จะประสบความสำเร็จนะคะ แต่ถ้าเจอใครที่เข้ามาล้ำเส้นนะคะ คุณก็สามารถเป็นนักสู้ที่ไม่ยอมแพ้นะคะ คุณสามารถใช้คำพูดนะคะ ที่ทำให้เขาโกรธก็ได้ ทำร้ายจิตใจเขาก็ได้ หรือให้กำลังใจเขาก็ได้นะคะ เป็นคนที่มีความกตัญญูรักครอบครัว อยากทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อครอบครัว อยากเห็นครอบครัวมีความสุขนะคะ ดังนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นตัวตนของคุณนะคะ จะทำให้คุณประสบความสำเร็จนะคะ อย่างแน่นอนขอเพียงแต่อย่ายอมแพ้นะคะ ไพ่ใบที่สองก็อาจจะเป็นไปได้นะ ชีวิตของคุณมีการเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งที่ดีนะ มีรายได้ที่ดีเข้ามา มีเงินโบนัส เงินตกเบิก เงินค่านายหน้า มีรายได้ที่ดีเข้ามา หรือแม้กระทั่งอาชีพที่คุณทำนะคะ อาชีพเสริมที่คุณทำร่วมกับงานประจำก็อาจจะทำรายได้ขึ้นมา หรือแม้กระทั่งธุรกิจนะคะ ก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะคะ มันเหมือนว่ามีสิ่งดีๆที่มันเกิดขึ้นในช่วงสามเดือนนะคะ ไพ่ใบที่สามคุณได้ Judgment ไพ่ใบนี้พัดแปลได้เลยว่าเป็นไพ่เวรไพ่กรรม หรือสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันเป็นผลมาจากในอดีตนะคะ มันเป็นสิ่งที่เราทำอยู่ เราทำดีเราก็ได้ย่อมได้ดีนะคะ ความมุ่งมั่นตั้งใจของคนลัคนาพฤษภจะทำให้ชีวิตของคุณมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ไปสู่สิ่งที่ดีนะคะ มีความมั่นคงในอนาคตอย่างแน่นอนนะคะ คุณจะมีความสบายใจมากขึ้น คนลัคนาพฤษภในปีที่ผ่านมานะคะ คุณเป็น เอ่อ คุณมีปัญหาด้านสุขภาพ คุณมีความเครียดความกังวลที่เกิดขึ้น ต่อให้คุณมีรายได้ที่ดีเข้ามา แต่คุณมีความกังวลนะคะ เกี่ยวกับเรื่องครอบครัวกับคนในครอบครัว หรือแม้กระทั่งความรัก หรือแม้กระทั่งคนรอบข้างนะคะ หรือแม้กระทั่งตัวสุขภาพของคุณเอง ดังนั้นปีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ชีวิตของคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งที่ดีนะคะ มีโอกาสได้รับการมอบหมายให้ไปทำหน้าที่ก็ได้ หรือทำงานใหม่ๆนะคะ มีโอกาสที่ให้คุณได้แสดงความสามารถมีความโดดเด่น แต่คุณต้องเหนื่อยนะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก คุณจะต้องเหนื่อยกับการงานกับการทำธุรกิจ แต่มันเป็นผลที่ได้รับกลับมาผลที่ได้รับกลับมามันคุ้มค่านะกับสิ่งที่เรารอคอย คุณอาจจะไม่มีความรู้สึกเหนื่อย ถ้าเป็นคนอื่นก็อาจจะเหนื่อย แต่คนลัคนาพฤษภคนที่มุ่งมั่นตั้งใจอยู่แล้วทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อครอบครัว คุณเหนื่อยคุณก็พัก แต่เวลาที่คุณลำบากนะคะไม่มีใครช่วยเหลือคุณ ดังนั้นคุณถึงบอกคุณถึงมีความพยายามนะคะ แล้วก็มีพลังของความเป็นนักสู้นี่คือข้อดีนะคะ แล้วก็ขอชื่นชม ดังนั้นชีวิตของคุณนะคะ ด้านการงานคุณจะประสบความสำเร็จ การเงินดีขึ้นกว่าแต่ก่อนมีความมั่นคง ความรักก็เช่นกัน ถ้าเป็นถ้าคุณโสดก็พบรักกับคนที่ศีลเสมอกันไพ่ Judgment ก็เหมือนเป็นสิ่งที่บ่งบอกได้ว่า ตัวเราเป็นเช่นไร เราก็จะเจอคนที่เข้ามาในชีวิตของเรานะคะ เหมือนกันนะคะ เหมือนศีลเสมอกัน ทำดีเราย่อมได้ดี เราคิดดีเราก็ได้พบเจอคนดีๆนะคะ ดังนั้นถ้าคุณแต่งงานแล้วมีคนรักอยู่แล้ว หรือมีครอบครัวอยู่แล้ว ครอบครัวก็ให้กำลังใจคุณ คุณอาจจะไม่มีเวลาให้กับคนรักนะคะ เพราะคุณมุ่งมั่นไปกับการงานกับการหารายได้นะคะ แต่คุณมีความเข้าใจกันนะคะ สิ่งหนึ่งที่จะต้องระมัดระวังของคนลัคนาพฤษภนะคะ ก็คือคำพูด การสื่อสารหรือแม้กระทั่งอารมณ์ คนลัคนาพฤษภเป็นคนที่บางครั้งก็มีโลกส่วนตัวสูง ไม่ชอบให้ใครเข้ามาล้ำเส้นต่อให้คุณแต่งงานแล้ว บางครั้งคุณก็มีพื้นที่ส่วนตัวของคุณนะคะ เวลาที่ใครล้ำเส้นคุณก็จะมีความใจร้อนนะคะ คนลัคนาพฤษภปกติที่เป็นคนหนักแน่นมั่นคงนะคะ แต่ด้านอารมณ์นี่ก็สามารถแปรปรวนได้นะคะ เนื่องจากว่าเป็นคนที่มีพื้นที่ส่วนตัวนะคะ มีโลกส่วนตัวสูง ดังนั้นสิ่งที่จะต้องระมัดระวังในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็เรื่องอารมณ์ เรื่องสุขภาพนะคะ ไพ่ใบที่สี่ค่ะ คุณได้นะสับครับเป็นอัศวินถือถ้วย ชีวิตของคุณนะคะ อาจจะต้องพบเจอเรื่องราวบางอย่างนะคะ ที่มันเข้ามา แต่คุณไม่ได้คิดมาก สิ่งหนึ่งที่คนลัคนาพฤษภนะคะ ที่พบเจอแล้วมันเป็นประสบการณ์ชีวิตนะคะ บางครั้งที่คุณเจอปัญหาที่มันมากมาย หรือหนักหนา แต่คุณเคยผ่านมาแล้ว คุณก็จะสบายนะคะ คุณมองเป็นปัญหาเล็ก คุณก็จะสบายใจนะคะ โอกาสที่บางครั้งมีปัญหาเข้ามา แต่มันเป็นปัญหาที่เล็กสำหรับคุณ คุณก็ไม่ได้ค่อยได้สนใจก็เหมือนสบายๆนะ ถ้ามองจากไพ่ใบนี้นะ เหมือนว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามานะคะ มันไม่ได้เป็นปัญหาใหญ่สำหรับคุณ เหมือนว่าคุณเอาอยู่นะคะ ดังนั้นก็ใช้ชีวิตอย่างสบายนะคะ หรือมีคนรอบข้างอาจจะทำให้คุณรู้สึกหงุดหงิดใจ แต่คุณก็มองเป็น สิ่งที่มันไม่ได้สำคัญนะคะ คุณก็เลยสบายใจ ดังนั้นมันเหมือนว่าเป็นช่วงที่เราพัฒนาตัวเราเอง ที่อยากจะมุ่งมั่นหรือตั้งใจ ให้มันประสบความสำเร็จยิ่งยิ่งขึ้นไป คุณก็จะไม่มองสิ่งรอบข้าง คุณมองว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ได้มีความสำคัญอะไร คุณมุ่งไปที่การงานนะ กับการหารายได้นะคะ ไพ่ใบที่ห้านะคะ และใบที่หกนี่บ่งบอกได้เลยนะ ว่าชีวิตของคนลัคนาพฤษภจะประสบความสำเร็จและมีโอกาสดีๆเข้ามา เพราะถ้าเรามองไพ่ใบที่ห้า Strength นะคะ เป็นไพ่หญิงแกร่ง ไพ่ใบที่หกได้ The Lover เป็นไพ่ความรักหรือว่าเป็นทางเลือก นะคะ ไพ่หญิงแกร่งก็บ่งบอกได้ว่าตัวคุณมีความอดทนมีความพยายาม คุณพึ่งพาตัวเอง คุณเป็นที่พึ่งให้กับครอบครัว คุณมุ่งมั่นแล้วก็ทำทุกสิ่งทุกอย่างประสบความสำเร็จได้ด้วยตัวของคุณเอง คุณไม่ได้ขอร้องความช่วยเหลือของใคร คุณมองว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณลงมือทำมันสามารถสำเร็จได้ด้วยตัวคุณเองนะคะ แต่ก็ยังมีคนยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือคุณคนลัคนาพฤษภเป็นคนที่มีเสน่ห์ มีความสามารถ มีความหลากหลายนะคะ มีความมั่นคง มีความกตัญญู มีความดีนะคะ จะมีคนที่ไม่ชอบคุณนะคะ อิจฉาใส่ร้ายไม่อยากเห็นให้คุณได้ดี ดังนั้นเวลาที่คุณประสบความสำเร็จมันก็แลกมากับความอิจฉาริษยาจากใครบางคนหรือคนที่ไม่ชอบเรานะคะ ใส่ร้ายเราเลื่อยขาเก้าอี้เราหรือแทงข้างหลังนะคะ คุณเป็นคนที่มีน้ำใจนะคะ ช่วยเหลือคนอื่น แต่บางครั้งเวลาที่เราเดือดร้อนไม่มีคนเข้ามาช่วยเหลือเรา มีแต่พยายามที่อยากจะเห็นเรานะคะตกต่ำแต่ไม่สามารถทำอะไรเราได้นะ คนลัคนาพฤษภเป็นคนที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองเป็นลัคนาหนึ่งนะ ดังนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณทำณตอนนี้นะคะ อาจจะต้องใช้ความเข้มแข็งทางด้านอารมณ์ร่างกายแล้วก็จิตใจมุ่งมั่นนะคะ ให้ประสบความสำเร็จแล้วคุณทำได้นะคะช่วงนี้คุณจะมีเสน่ห์ต่อคนอื่น แต่คนอื่นไม่กล้าเข้ามาหาคุณนะ ถ้าคุณโสดนะ เพราะเหมือนคุณเป็นหญิงแกร่งทำได้ทุกอย่างเทียบเท่ากับผู้ชายนะคะ หรือมีบางท่านเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวนะคะ ต้องดูแลครอบครัวดูแลคุณพ่อคุณแม่ คุณก็สามารถทำได้ เป็นคนที่มีภาวะที่อยู่ใน มีอำนาจก็ได้ มีความน่าเกรงขามนะคะ เข้มแข็งนะคะ มีการใช้สติปัญญา การแก้ปัญหานะคะ ควบคุมอารมณ์จิตใจได้นะคะ บางคนก็กลัวนะคะ ไม่กล้าเข้าใกล้ แต่ท้ายที่สุดนะ มันจะมาเห็นผลลัพธ์ได้ว่า คุณมีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิต มีคนเสนอนะคะ โอกาสให้กับคุณ เพราะถ้าเราดู The Lovers เป็นไพ่แห่งความรัก ไม่ได้หมายความว่าคุณมีปัญหาด้านความรัก แต่มันยังหมายถึงการที่เราได้รับโอกาสที่เราจำเป็นต้องตัดสินใจอะไรบางอย่าง ซึ่งอาจจะเป็นการงาน อาจจะได้รับโอกาสที่เจ้านายมอบหมายให้เราไปรับตำแหน่งที่ต้องต่างบ้านต่างเมืองต่างสถานที่ต้องย้ายสถานที่มีการเปลี่ยนแปลง คุณมีความกังวลใจ แต่การตัดสินใจของคุณอยู่ภายใต้การตัดสินใจที่ถูกต้องและถูกใจ คุณจะมีโอกาสเข้ามาในชีวิตเป็นโอกาสที่ดี เราจะเห็นคนลัคนาพฤษภหลายๆท่านนะคะ ต้องจากบ้านนะคะ อาจจะไปอยู่ต่างจังหวัดนะคะ หรือต่างประเทศเพื่อไปรับตำแหน่งหรือได้ทำบางสิ่งบางอย่าง มีคนลงทุนให้กับเรา แล้วเราต้องใช้การตัดสินใจ แต่เป็นการตัดสินใจที่ทำให้เรามีโอกาสก้าวหน้ามั่นคงนะคะ ถ้าเราไม่ได้รับโอกาสนี้ก็อาจจะทำให้เราเป็นการตัดสินใจที่ผิด คนลัคนาพฤษภเป็นคนที่กล้าได้กล้าเสีย พร้อมที่จะเสี่ยง พร้อมที่จะเผชิญโชค ดังนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาเป็นทางเลือกของคุณ คุณพร้อมที่จะเดินทางนะคะ แล้วก็ทำให้เห็นนะคะว่าชีวิตของเราสามารถประสบความสำเร็จได้ เพราะตัวเราเองไม่ได้ขึ้นอยู่กับคนอื่นนะคะ การที่ตัดสินใจนะคะ เพื่อไปรับตำแหน่งหรือเพื่อทำธุรกิจที่จะต้อง จากครอบครัวนะคะ แล้วก็ทำให้คุณประสบความสำเร็จนี่มีโอกาสสูงนะคะ บางครั้งคนเราเนี่ยเวลาที่มีความสามารถแต่ไม่มีโอกาสดีๆเข้ามา คุณก็ไม่สามารถทำอะไรสำเร็จ คนลัคนาพฤษภเป็นลัคนาหนึ่งนะคะ ที่มีโอกาสเข้ามาในชีวิตหลายครั้ง มันเหมือนว่าเป็นจังหวะและโอกาสที่ดี คุณอาจจะได้รับการลงทุนนะคะ หรือคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่คุณนับถือ หรือเจ้านายมอบหมายนะคะ งานที่มันมีความสำคัญ ให้คุณได้แสดงความสามารถนะคะ และคุณก็สามารถทำได้นะคะ ดังนั้นถึงบอกว่ามันเป็นช่วงจังหวะที่ดี และเป็นบทสรุปที่ดี เราเชื่อมั่นว่าคนลัคนาพฤษภนะคะ จะทำทุกวันนะคะ และทำทุกเวลานะคะ ให้มันมีคุณค่านะคะ แล้วก็ประสบความสำเร็จได้ด้วยตัวคุณเอง เชื่อมั่นว่าคุณทำได้ คุณเป็นคนที่เก่งนะ คนลัคนาพฤษภเป็นคนที่เก่ง มีสติปัญญา มีเสน่ห์ มีความสามารถนะคะ แล้วก็มีความกตัญญูนะคะ มีน้ำใจนะคะ มีความอ่อนน้อมถ่อมตนนะคะ มีวาทศิลป์ที่ดี นี่คือข้อดีหลากหลายนะของคนลัคนาพฤษภก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ ขออวยพรและขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงคุ้มครองคุณและครอบครัว จงดลบันดาลให้คุณและครอบครัว มีความสุขปราศจากความทุกข์ มีสุขภาพแข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ มีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานในธุรกิจ ร่ำรวยเงินทอง มีโชค มีลาภ มีรายได้ที่เพิ่มมากขึ้น เดินทางปลอดภัย แคล้วคลาดจากพยานอันตรายทั้งปวง มีเสน่ห์เป็นที่รักของทุกคน มีคนคอยช่วยเหลือ อุปถัมภ์สนับสนุนเมตตา มีสติปัญญาในการแก้ปัญหา มีความอดทน มีความพยายาม มีความมุ่งมั่น มีพลังของความเป็นนักสู้ และประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่คุณตั้งใจนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้และพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ